สวัสดีครับผมน้องนาวินพาเพลินครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูน้ำนะครับ นี่ ฝนตกต่อติดต่อกันสองวันเมื่อวานเนี่ยหนักมากตอนคืนเม็ดใหญ่อะ อย่างใหญ่ฮะ แล้วก็ตอนเนี้ย แล้วก็มาตกอีกตอนเช้าดูครับ บวกกัน นี่จากนาเล่ก็กลายเป็น นาน้ำท่วม
ตอนนี้ท่วมข้าวแล้วใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ
ก็เดี๋ยวก็คงแห้งอะครับ ถ้าไม่ตกซ้ำมาอีกนะครับ เดี๋ยวก็คงแห้ง
ใช่เพราะว่าน้ำมันคือต้องแบบฤดูฝนก็ต้องฤดูร้อนอันนี้ฤดูฝนก็ต้องฤดูหนาว
อันนี้ที่เราห่วงมากที่สุดคืออะไรครับตอนนี้
อ่าก็เป็นแบบ
ปลาใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ เราเลี้ยงปลาไว้เป็นหมื่นๆตัวแล้วมันจะไปกับสายน้ำไหมครับ ถ้าตกหนักขนาดนี้ถ้าน้ำท่วมขึ้นมาอีกแม่ว่าปลามันน่าจะขึ้นไปหมดนะลูก ปลาลูกคอกก็น่าจะไปแล้วเนาะ
แต่ผมมาเป็นห่วงปลาดุก
นี่ค่ะปลายังอยู่นิดนึง
แต่ไม่ไม่ ท่านผู้ชมครับวันนี้มือเจ้ามือกำลัง หาปลาดุกอยู่ไปดูกัน
ไปดูปอปลาดุกครับ น้องครับเอาอาหารไปให้ปลาด้วยครับ
ตอนนี้อินทผลัมก็ท่วมแล้วนะครับนี่เจ้า
นี่ไงครับ
เนี่ยครับเป็นอินทผลัมที่น้ำท่วมนะครับ แต่ตอนนี้ผมผมเป็นห่วงปลาอะไรที่สุดรู้ไหมครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาเออช่อน
ปลาช่อนใช่ไหมครับ แม่ว่ามันน่าจะไปแล้วล่ะครับลูก
ถามว่าปลาช่อนมันใหญ่จริงไหม
เพราะว่าฝนตก ใช่ ปลาช่อนมันชอบย้ายที่ด้วยครับ มันตกเยอะมากเลยอะครับ ป่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูน้ำท่วมต้นอินทผลัมนะคะ ว่าน้ำท่วมมัน
ท่านผู้ชมครับเวลาเราเหยียบดินเนี่ยมันยุบลงไปเนี่ย
ระดับไหนใช่ไหมครับ ใช่ ดินแห้ง ดินแน่นเลยครับ ฝนตกหนัก
เนี่ย เหยียบไม่ได้
ไปดูต้นอินทผลัมกันครับ โอ้ ปลา
นะครับอันนี้คือทะเลไหมไม่ใช่ครับมันคือนาข้าวนะ
นาข้าว ตอนนี้ต้นข้าวก็น่าจะตายแล้วนะครับ เพราะว่าท่วมหลายวันแล้วเนาะสองวันเนาะ
นี่เลย
สองวัน ต้นข้าวกำลังเกิดด้วยเนาะ ดูสิ สงสัยทำข้าวไม่ได้แน่ ปลูกข้าวไม่ได้แน่ๆเลยลูก
เฮ้ยท่านผู้ชมครับผมตัดปลา
เพราะอากาศปลาใช่ไหมครับ
ใช่ปลา ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ดูสิ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ดูบ่อใหญ่กันนะครับ เนี่ยครับบ่อใหญ่ ตอนนี้เราติดเครื่องปั๊มแล้ว ผมอยากรู้ตอนนี้โซลาร์เซลล์ยังใช้ได้อยู่ไหม นะครับ
ใช้ได้ครับเพราะแดดออกครับแดดออกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วครับ
ผมจะลอง
แต่เรายังตอนนี้เรายังไม่ต้องการน้ำครับเพราะว่าน้ำเยอะมาก
แต่ผมอยากรู้นะครับผม ผมขอลองนะ อยากรู้มากเลยแบบ ท่านผู้ชมครับวันนี้คือเอาที่
ตอนนี้ปลาของเราก็ยังอยู่นะคะตอนนี้ยังยังไม่ขึ้นไปไหนคะ เพราะว่าปลานิลเนาะถ้าน้ำมันล้นออกมามันน่าจะขึ้น
ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือท่อไปไหนครับเนี่ย
อันไหนครับ
นี่
อันนี้คือท่อไปทางโน้นครับ
ไปทางไหนครับ
อืมเห็นไหมตาต่อท่อไป
ต่อท่อไปทำอะไรครับ
ไว้รดน้ำต้นไม้ครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับว่าน้ำมันจะไหลไหม
เปิดน้ำอะไรครับ
เปิดน้ำลองเขาบอก
น้ำบาดาลเหรอครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเปิดนู่นตรงนู้นครับ
ใช่ครับหนู
ดึงลงข้างล่างครับ
ผมรู้แล้วผมรู้นะครับ ลงข้างล่างนะได้ดึงลงข้างบน บนมันจะไปอีกทางนึงนะ เป็นไง ได้ไหม
ได้ครับ แต่แดดยังไม่ค่อยออกอุ้ยปลายังเยอะอยู่นะครับลูก
น้ำอะไรไปทางไหน
ตรงนี้แหละครับ พอเราปั๊มน้ำบาดาลมันก็ไหลลงบ่อ
ทางนี้
ใช่ครับ
ทำไมไม่เห็นออก
ยังครับเครื่องกำลังวอร์มอยู่แดดไม่ค่อยออกด้วย หน้าออกแล้วไงครับ อ่าปลาไปเล่นน้ำครับลูก
อืม จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้อาหารปลานะครับ แล้วปลามันมา ท่านผู้ชมครับน้องมืออยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้วเหรอ อ๋อไปนั่งก่อนครับ ท่านผู้ชมครับ น้ำไหลอ่ะ อืม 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 เฮ้ยท่านผู้ชมปลาซิว เฮ้ย ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นปลาซิวนู่น ท่านผู้ชมครับเชอรี่ทอง เดี๋ยวผมจะเอาไป
หอยเชอรี่ทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะต้องการเอาเลี้ยงนะ นี่ปลาซิว ปลาซิวด้วย น่าไปไหนเลยนะ
หอยเชอรี่สีทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เลยเรียกว่าเชอรี่ทองเนาะ
อืมตอนนี้ปลามารออาหารนะครับ น้องครับไปปิดน้ำดีกว่าครับลูก เดี๋ยวฝนตกมาอีกเดี๋ยว เราไม่มีที่ระบายน้ำด้วยครับเดี๋ยวน้ำมันจะล้นสระนะครับไปปิดน้ำก่อนครับ
ยังไงมันก็ล้นอยู่ดี
ครับไปใช่ครับเพราะว่ายังไงก็ล้นอยู่ดีเราก็ต้องไปปิดน้ำบาดาลไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาดักท่านผู้ชมครับผมเจอปู อุ้ย เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนนะครับ แม่
ไปดูน้ำคลองสาธารณะกันครับว่าตอนนี้น้ำขึ้นขนาดไหนนะครับ
ใช่ครับ
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็ปิดโซลาร์เซลล์แล้วเนาะปิดน้ำบาดาลแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้ฝนจะตกมาอีกไหมน้องน้องนาวินคิดว่าจะตกมาอีกไหมครับ
ไม่แน่ครับ ผมก็ยังไม่รู้
ถ้าตกมาอีกก็คงจะ น้ำเยอะแน่ๆเลย น่าจะเต็มบ่อนะครับลูกถ้าตกมาอีกเนาะ เพราะว่าน้ำจากฝั่งนู้นก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ มันไหลเข้าเข้าบ่อเราเข้าคลองของเราอ่ะเนาะ น้ำเยอะมากดูฝั่งนู้นก็ขาวโพลนเลยเนาะ
แม่
ขาวไปหมดเลยมีแต่น้ำ
ป่ะ เราไปดูกัน ตอนนี้ น้ำคลอง ก็ประมาณนี้แหละ นี่ นี่ นะครับเยอะมาก ยอด
ทำอะไรครับ น้องนาวินทำอะไรครับ
น้ำออก เราจะวินน้ำออกกัน โดยการใช้กล้อง ผู้ชมครับตอนนี้น้ำเยอะมาก ผมชอบเล่นน้ำแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ขัง ท่านผู้ชมครับผมชอบเวลาเหมือนนั่ง น่ารัก คุณผู้ชมครับตอนนี้ลึกอยู่ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยม